มามามาสัตว์มาเจอกูไอ้เหี้ยมาสัตว์เนี่ยร้านอะไรนะร้านมูวี่นะครับก็จะมายิงร้านมูวี่นะครับตอนนี้นะครับร้านมูวี่นะครับเนี่ย <laughs> มูวี่กับเหี้ยแล้วไอ้สัตว์มา เหี้ยนี่โคตรโง่นะครับเนี่ยเชี่ย
เลยเลย
ไอ้เหี้ย
มึงเลื่อนช่องให้มันดูดิเหี้ย
โคตรโง่นะ
ยศเหี้ยอะไรเต็มเลยเนี่ย
เหี้ย TB Shop ควยอะไรปัญญาอ่อนนะครับ ไอ้เหี้ยข้อหาเอาของหลุดร้านมูวี่มาขายนะครับแล้วก็แบบข้อหาแบบอะไรนะไปดักโทรจันลูกค้านะครับมีคนมาฟ้องนะครับก็เลย แบบผมแบบก็เลยนะก็เลยจัดการแม่งเลยนะแบบข้อหามันเอาแบบไวรัสไปดักลูกค้าตัวเองนะครับของ FiveM ควยอะไรของใส่ก็ไม่มีนะครับไม่ลงนะครับแบบควายสัตว์มันอาศัยอะไรนะมันซื้อลูกค้าแล้วก็มันก็ไปเอาต่อมาขายไอ้เหี้ยสัตว์โคตรโคตรโคตรฉลาดไอ้เหี้ยเอาของหลุดร้านกูมาขายไอ้เหี้ย
เอาเอา เอาของฟรี
มีแต่ของโง่ๆของฟรีเหี้ยคนโง่ๆซื้อมันไอ้เหี้ยมามามากูขออนุญาตดับเลยแล้วกันนะก็ขออันดับแรกแล้วผมจะแบบลบห้องทุกห้องมันเลยนะครับแล้วก็แบบเอาเตะทุกคนออกไปเลยนะครับแล้วก็แบนทุกคนนะครับผมแล้วก็มาดูกันเลยนะครับ
นะครับไอ้เหี้ย แล้วก็
มันเตะบอทได้เหรอแบนบอทได้เหี้ยแบนบอทได้เพื่อน
อุ้ยอุ้ย เลย
แบนแบนบอทเอาไปเลยแบนพวกเหี้ยเนี่ย
นะ ก็ยศหัวดีไม่ใช่เหรอยศเหี้ยเนี่ยเหี้ย
ก็มาแบนออกไปหมดเลยนะพวกบงพวกบอทอะไรเนี่ยแบนทิ้งเลยนะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาไว้นะครับผมไม่ต้องเอาไว้นะบอทเนี่ยแบนไปเลยนะไม่ต้องเอาไว้นะ ก็ดิสเป็นของเรานะครับเราเป็นหัวดิสนะครับเราก็แบนไปเลยนะ
ดูดของกี้เข้ามาแล้ว แปลงซอสยังไงไอ้เหี้ยเนี่ย
แบนเลยนะครับผม แบนให้หมดเลยนะครับ อะไรนะครับ บอทป้องกันก็ แบนไปเลยนะครับผม อันนี้เพื่อนบอทปัญญาอ่อนนะบอทระบบควยอะไรปัญญาอ่อนโอ้กูแบนทีเดียวได้เลยไหมวะไอ้สัตว์
มึงก็ กี่ปีแล้ววะ
สองสามปีที่แล้วอ่ะ
เออแล้วกูได้แล้วกูได้ยกเครื่องมาด้วยนะกูได้รูปหลุดมาเต็มเลยเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรอ้วนอ่ะมันอ่ะ แล้วของในเออไอ้นี่
แล้วก็ทำการยิงนะครับก็รอดูเลยครับผมก็ จะบอกเคล็ดลับให้นะครับคือถ้าแบบใครที่ไม่อยากแบนนะครับคือคนในร้านมันก็พันกว่านะครับก็อยากแบนเลยนะครับ
ขวยทั้งปั๊มคนเอาไอ้เหี้ย
ขวายแบนก็ปั๊มคนนี่ร้านก็ปั๊มคนนี่เฮียไม่ไม่เหมือนร้านมูวี่นะ คือร้านมูวี่นี่คือแบบ
เออ
ร้านมูวี่นี่คือคนจริงทุกคนนะครับไม่มีปั๊มนะครับผมนะครับ
เออ
นี่ครับก็ร้านร้านก็เป็นร้านมูวี่สาขาสองนะครับใครอยากได้ก็มาได้นะครับเป็นร้านมูวี่สาขาสองนะครับเนี่ย ครับ <laughs> กูหลุดเลยแจกยศแจกยศครับผมนะแจกยศนะครับ
เออไอ้เหี้ย
มาแจกยศแอดมินเล่นนะผมใครอยากเอาแอดมินนะครับหาคนส่วนเลื้อนๆก่อน โอ้ไม่มีใครเลื้อนหน้าเลื้อนเลยไอเหมียวไอสัตว์เอาไอเหี้ยเหมียวดีกว่า <laughs> เจ้าของร้านนี่
เหนียวไหนวะไอ้สัส
ไอเหมียว
มึงก็ยิงอะดิเหี้ย
เอายศแอดมินเดี๋ยวเอายศแอดมินผมผม add ยศแอดมินให้แล้วนะครับหัวหน้าผม add ยศ แอดมิน ให้แล้วครับ หัวหน้าแล้วหลังยิงก็สองครับ อ้าวคนไปไหนหมดครับเนี่ย คุณลูกค้านะครับสองร้อยคนนะครับก็เอาแล้วทำไมลูกค้ามันหายไปเรื่อยๆอะครับงงเลยอะลูกค้าไปไหนกันอะ โหลเหลือร้อยคนอะลูกค้าเหลือร้อยคนเอ้า อะไรอะ เอ้าลูกค้า ไปไหนครับ
เออ
เอ้าใครแบนอะ
ทำหน้าเศร้าเราตีเซ
ใครแบนลูกค้าผมร้อยห้าสิบคนคนในร้านพันคนไม่ใช่หรอทำไมลูกค้ามีสองร้อยเอง เฮ้ยโคตรงงอะ
เออ เออ
ในนี่พันคน
เออ
เฮ้ยผมต้องลบยศแล้วไม่ลบยศดีกว่า
เออ
สมาชิกนะครับมาสมาชิกนะครับผม ตรงนี้ นะครับ มาสมาชิกให้เราล้างเลยนะครับพันคนล้างเลย
เออ
มาสามสิบวันที่แล้วนะครับผม นี่ครับแล้วก็เลือกเลยไม่ เอายศสมาชิกนะครับผมแป๊บนึงหาก่อนนะครับ ไม่มีนะครับยศยศกูหายยศหายควายกูไม่น่าลบยศเลยครับ
อืม
ก็ล้างเลยครับผม
เออ เออ